อ่ะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวยเนาะค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่ครัวยังอยู่วัดอยู่เด้อค่ะ พี่น้อง แม่ครัวยังอยู่วัดอยู่เด้อค่ะ ตอนนี้ นี่ค่ะบริเวณ อ่า เพิ่นสิเทปูนเด้อค่ะนี่เด้อค่ะ บริเวณนี่ค่ะ เอาสาธุเด้อผู้ใดเฮ็ดอ่าทำบุญมานำเนาะค่ะ ก็มีคุณบุญมีเด้อค่ะ คุณบุญมี นี่ค่ะ เพิ่นทรงไล่อ่าทรงเงินแล้วก็อ่า แม่ครัวก็เลยเขียนซื้อเพิ่นไว้ปลูกับเบี้ยงเนาะค่ะอิฐหินปูนทรายยังขาดเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ คุณบุญมีพรมสวัสดิ์สามร้อยบาท อ่าเฮ็ดลงครัวเด้อค่ะสาธุแล้วก็คุณเสถียรรัตนวงศ์ห้าร้อยบาท บาทพร้อมครอบครัวเด้อค่ะนี่เด้ออ่ะไล่ซื้อมีเด้อค่ะ ก็มีอีก เอฟ ซี ผู้หนึ่งเนาะค่ะ โอนเงินเขามาซื้อน้ำเพิ่นว่า โอนเงินเขามาซื้อน้ำอ่าแม่ครัวบ่ได้เขียนซื้อเพิ่นไว้อ่าผู้ใดเป็นเจ้าของเงินซื้อน้ำที่ที่มาเปิดดวงกับแม่ครัวก็ทักเข้ามาในเด้อค่ะเด้อแม่ครัวสิได้ลงรายชื่อไว้ให้เนาะค่ะ อ่าผู้เฮ็ดบุญบ่ อ่าผู้ใดเฮ็ดแล้วก็สาธุเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เอา รอบนี้ เฮามาตามเซียนโอ๋เลขเด็ดนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะวิ่งบนล่างหกกับแปดมาเทิงหกมาเทิงแปดพี่น้องแต่ว่าจับคู่ผิดแต้มหนึ่งให้หกแปดออกเจ็ดแปดพี่น้อง โอ้ยจะมาเงิดแทนอบันวัสดอก
สองเจ็ดออกสองหก
อ่าให้สองเจ็ดมาออกสองหกอ่ารอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายเพิ่นให้สองเจ็ดนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถือว่าเพิ่นเจงมากเนาะค่ะเลขวิ่งเข่าเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอารอบนี้มา ตามเซียนโอ๋เลขเด็ดนำกันเด้อค่ะผู้ใดเบิ่งช่องแม่ครัวสิได้รู้ว่าเซียนโอ๋เลขเด็ดเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะวิ่งสองตัวมาสองตัว อ่ะผิดแต่จับคู่ผาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าผู้ใดมีตัวดีๆเด็ดๆก็เอามาติดของเซียนโอ๋ได้เด้อค่ะพี่น้องอันนี้เป็นคลิปสองของเซียนโอ๋เด้อค่ะเป็นงวดที่สองแล้วเอาเข้ามาตามแนวทางนำกันอ่ะเซียนมาทำงานสูตรตีลังกาว่ามา แบบใดบัดเนี่ยอ้าวพี่น้อง เอาพือลงมาให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ย เออ เอา รอบนี้เจ้าเด็ดตัวใดเซียนอ๋องข่อยบ่หันสเวตดีอยู่กับเจ้าอยู่
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะย่านแต่บ่เห็นตัวเลขเนาะพ่อใหญ่อื้อเต็มเป็นตะนายคักแม่ครัวก็ได้ ย่านแต่บ่เห็นตัวเลขใจฮ้อนก่อน เอฟ ซี พุ่นนะเออ เอาเป็นจังไดงวดที่แล้วเจ้ามานบ่เซียนโอ
มันอยู่
เออข่อยก็ได้ยินข่าวเจ้าว่าเจ้าไปซื้อจังไดก็เจ็ดแปดข่อยก็เงือดเจ้าประท่าเจ้าบอกให้ข่อยเจ้าคือบอกหกแปดซะดิ
มันกับพี่ มันก็หลายตัวแล้วก็สิบ่ลงเบิดก็ได้ก็สิว่าหลายตัว
อ๋อไพ่ไพ่ไพ่ได้เต็มชุดของเจ้าแม่นบ่
แม่น
เอาเอาเอามาเบิ่งไกลๆเนี่ยข่อยอยากเบิ่งเต็มเต็มชุดของเจ้าบางนึงหั่นบ่เซียนโอ
นี่นะ
นี่นี่บ่เต็มสูตรว่าหัน
อืมจะมีหกแปด
อ่า
แปดเก้า เจ็ดแปดเจ็ดสาม
เออแต่ว่าเจ้าไปลงไอ้ไทยข่อยเป็นแม่นหกแปด กับสองเจ็ด
หกแปด กับสองเจ็ด
สองเก้าโอ้ยเจ้านี่หักหลัง เอฟ ซี บ่เจ้านี่ <laughs> ขอโทษขออภัยเพิ่นเด้อเจ้า
ขอโทษได้หลายครับขอโทษได้หลายจับคู่ให้ผิด
อ่าที่ที่ลงให้บ่เบิดบ่ผิดดอกลงให้บ่เบิด
ครับครับครับ
เอาเอาบ่เป็นหยังเอาเฮามาสู่ต่อรอบนี้ไปสู่เซียนโอสู่สู่เอาเดี๋ยวขอเขียนวันที่ให้เจ้าก่อน เซียนโอ๋เลขเด็ดเนาะ เมษาเด้เนาะ
แม่น
ข่อยเขียนอันเมข้อไหม ลงคลิปคลิปหนึ่งไหมอันอันคลิปลักซีบข่อยนั่นล่ะ ข่อยเขียนเมข้อไหม เอฟ ซี คอมเมนต์มาหาข่อยโทรมาหามาบอกข่อยข่อยจังหูจักไหม โอ้ยแม่ควรคันบ่คันบ่อัน คันบ่อันปั๊มปั๊มเป๊อเป๊อกับบ่แม่นแม่ครัวคืออัน ปูอัน สี่หาเว้าตัวนี่วะ โอ้เพิ่นไปเพิ่นไปเคียนกันแล้ว เพิ่นไปเคียนกันแล้ว พอตุวันไปเคียนพระเขาแล้วบ่อยากเอาเข้าวัน เอาฝนตกบ่
อืม
แม่นบ่เซียน
แม่น
อ่ะบ้านนี้
สิได้จับอึงตัว
จับแท้จับแท้พี่น้องแม่บ้านบ้านแม่ครัวฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ บ้านแม่ครัวฝนตกอะ ผู้ใดอยากมาจับอึ่งบ้านแม่ครัวมาเด้อบ้านนี้ เอาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจับคู่เต็มสูตรได้แล้วเซียนโอรอบนี้จัดให้เต็มสูตรละบันนี่ บันมือสุดท้ายเฮาบ่มาเข้าคอยตัดออกให้มันเหลือหน่อยว่ามันสิเน้นเน้นตัวใดจังสิประมาณนี้นะ เฮาเฮาจับคู่ให้เต็มสูตรเลยในสูตรของเจ้านี่ เฮ็ดให้ เอฟ ซี ขาดทุนเจ้ามีกำไรผู้เดียวเนาะ เมื่อคืนก็มาได้เลขเล่าได้เสียนโอ้ บู๊คักคักคัก แม่ขั้วซื้อแต่อันสามแปดพันมาออกแปดสามพี่น้อง โอ้ยเงือดแห้ง
นี่แหละมันสิมาออกเลขไทยอีก
เนี่ยเอาเจ้าจับคู่ไป
จัง จังว่าตีนนั่นอยู่นี่
เนี่ยเอา อืม จับเต็มสุดเลยนะสุดที่เจ้าเฮ็ดไว้นี่เจ้าห้ามทิม
นี่ซื้อไว้ไหนเด่น ตัวเดียวโคโล
อีหยังล่ะ ปาดหนึ่งศูนย์เนี่ย
อืม
จัดไปละบ่ร้อยคู่ร้อยละบ่
ล่างอย่างเดียวอันนี้บน
โอ้เจ้าก็เขียนล่างไว้ในนี่นี่ตัวนี้ล่างเขียนล่าง
เขียนเขียนเขียนเด้อ
โอ้โอ้เจ้าเขียนบ่ถูกบ่โอ้มามาสันคนเดียวเขาสิเขียน อันบนเป็นบนล่างเป็นล่างแม่นบ่
อืม
นี่ดีอันนี้ ชุดบน ชุดล่าง
เรียกวิ่งไงก็จะวิ่งนิ่งนะล่าง
วิ่งหนึ่งล่าง
อืม
วิ่งบนแปด
วิ่งบนแปด
ตัวเดียวกันเลยบานในเฮ้า วิ่ง วิ่งล่าง หนึ่งเม็ดเดียว วิ่งบน แม่นบ่เซียน
อืม
แบบนี้เห็นบ่
แม่น
ไปบ่รอดบาดนี้ เจ้าสิไปไส
จับคู่ก็มีแค่นี้
เดี๋ยว ให้จับเจ้าจับคู่มีแค่นี้มันบ่
จับคู่มีแค่นี้
เบิดชุดแล้วบ่นี่ เบิดแล้วเบิดมองไปมองมาแล้ว
ก็ไป บอลยังมีอีกอยู่เดี๋ยวค่อยเอา
ชุดชุดรอบสองบ่
อ่า
ก๊อกสองคือบ่ให้เบิดรอดบัดฮอดมือค่อยสิตัดออกดอก
บุ้ย
มันมันสิหลายคู่บ่คือจังได
กสองวะ
มันเป็นจังไดมัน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 จะมันเป็นจังไดเฮ็ดมาเฮ็ดมาลงชุดเดียวกันเลยเพราะว่าล่างมันเป็นล่างบนมันเป็นบนอยู่แล้ว เออเจ้าเฮ็ดเข้ามาเจ้าเจ้าใจเย็นเจ้าบ่ต้องเฝ้า อ่ะค่ะพี่น้อง เซียนโอ ให้ถามเนี่ย
ครับ
นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์มันบ่
ครับ
งวดเมื่อกี้นี่ถามบอกว่ามันคักจัดรถพี่น้องวางสิดิบอกพี่น้องจัดหกแปด
แม่น จับผิดคู่
เออจับผิดคู่แต่ว่าเซียนโอได้ผู้เดียวเบิดวัดไม่เซียนโอได้ผิดผู้เดียวพี่น้องเมื่อกี้นี่ แต่ว่าเอาเปรียบหมู่ขนาดเลย แต่ว่าแม่ครัวว่าบ่บ่บ่เอาบ่เอาแบบนี้บ่เอาว่าซั่นดอกเอาถึงแต่เจ้าของนี่ว่าซั่นดอก เบ้าให้เล่าเอาพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนโอ๋เลขเด็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอารอบนี้เด้อค่ะเด้อเอาเพิ่นว่าเพิ่นจัดให้เต็มสุดแล้วนี่ เดี๋ยวนะ เอา เพิ่นจัดให้เต็มสุดแล้วค่ะชุด วิ่งบน แปดเม็ดเดียววงกลมเลยเนาะเซียนนะ
ครับ
เพราะว่าแปด แปดมาแล้ว ตัวชอบตัวมัก ตัวไรเซียนโอภายในแปดห้าแปดหกแปดสามแปดหนึ่งนี่
มักแปดสามกับแปดหนึ่งนี่นะ
เอาจังเอาเข่งเข่งเล่นบ่ เอาพี่น้อง นี่เด้อค่ะตัวขีดเส้นใต้นี่ก็คือตัวเน้นของเซียนโอเด้อค่ะงวดที่แล้วเพิ่นกะเน้นหกแปด บนล่างปัดผลลัพธ์ออกมาเป็นตัวใดพี่น้อง เจ็ดแปดโอ้ยถือเตเซียนโอเบิดวัด อันนี้ ห้าแปดหกแปดนี่เป็นเป็นชุดร่องเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นชุดกันของเพิ่นเอาเดี๋ยวแม่ครัวเฮ็ดตัวใหญ่ให้ก่อนเอา ห้าแปดหกแปดนี่เป็นชุดกันของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาเห็นคักแล้วบาดนี้ บาดนี้ส่วนล่างวิ่งตัวใดชุดล่างเนี่ย วิ่ง หนึ่งกับศูนย์ จับคู่มีหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่เอาเลขสิออกสิบบ่พี่น้องเบิ่งเอาแต่ว่าเลขวิ่งเลขแลนของเพิ่นแน่นอนขนาดเด้อพี่น้องเด้อเมื่อคืนเพิ่นยังลักได้อันศูนย์สองเล่าอัน พูดเดียว โอ้ยเงือดแห้งกันยังวะอันแม่ครัวปันซื้อแต่แปดซื้อแต่สามแปด มันมาออกแปดสามบัดนี้โอ้ย เงือดพี่น้องเงือดเอา บุญวาสนาเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาขอบบุญขอบคุณเด้อเซียนโอเด้อ
ครับ
ค่ะค่ะเอาที่ให้แนวทาง เอฟ ซีทางช่องเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าอ่ากับเซียนโอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โชคดีเอา
มีลอตเตอรี่ก็ไปซื้อไว้เด้อพี่น้อง
เออมีลอตเตอรี่เอาเอาเอาสิบสี่กับสิบมันบ่เซียนโอ
ครับ แมน
ลอตเตอรี่ล่าง
ลอตเตอรี่ล่าง
ลอตเตอรี่บนคือแปดสามกับแปดหนึ่ง
แปดสามกับแปดหนึ่ง
ชนกันกับแม่ครัวเด้อพี่น้องชนกันกับแม่ครัวเด้อค่ะแปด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  <laughs> ชนกันกับแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องแปดนี่เด้อ พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเอา แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งสำหรับเลขเด็ดเซียนโอนี่ค่ะพลางคนก็สิว่าใส่สคริปต์เก่าคลิปเก่าของเซียนโออยู่ใส่คือว่ามาให้เบิ่งแน่เพราะว่าผู้ลังคนกะหัวแต่เขามาติดตาม ผู้ลังคนกะเขามาเบิ่งจนรู้จักว่าเซียนโอวิ่งหกกับแปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จับคู่เขาหกแปดกับหกศูนย์แต่บังเอิญเลขมาออกสองหกบน เจ็ดแปดล่างอ้าวเข่าเทิงบนเทิงล่างแตกผ่านมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อเซียนโอเลขเด็ดเอารอบนี้ วิ่งบนล่างเอ้ย วิ่งวิ่งบนแปด วิ่งล่างหนึ่งเอาพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งบนแปดวิ่งล่างหนึ่งเด้อค่ะบานนี้ เอา ผู้ใดมักเลขวิ่งเซียนโอหาหน่วยสิบจับใส่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับผู้สิเฮ็ดบุญเด้อค่ะโทรเข้ามาหาแม่ครัวได้เด้อค่ะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปดเด้อค่ะเบอร์แม่ครัว เอา อีกแกงข้าวข้าวข้าวหนึ่งนะคะพี่น้อง สำหรับเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มา อ่าล่างอย่างเดียว งวดที่แล้วเพิ่นให้เจ็ดมาเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นให้เจ็ดมา รอบนี้ <coughs> แม่ครัวยังบ่ทันได้มีกำลังซับพ่อเด้อค่ะเด้อ รอบพี่น้อง เอฟ ซี อยู่เด้อค่ะ <coughs> เอาขอโทษขออภัย นี่ค่ะ รอบนี้ก็ยังรอกำลังทรัพย์ของ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ อ่า มาซอยเนาะค่ะเนาะ <coughs> เดี๋ยวเฮาก็สิได้ อ่า เลข เลขมีที่มาล่างเม็ดเดียวนี่เด้อค่ะเด้อ <coughs> ขันเฮาได้มาแล้ว ผู้ใด ผู้ใดเอากำลังทรัพย์เข้ามาซอยแม่ครัวเดี๋ยวแม่ครัวก็สิส่งให้เป็นการส่วนตัวก่อนเนาะค่ะเนาะ ก่อนออกคลิปเด้อค่ะเด้อต้องเข้าใจตามนี้เด้อค่ะ เอาว่าสิให้พี่น้องเบิ่งเบอร์โทรพันลืมซะบ่ อ่ะ นี่เด้อค่ะ เบอร์โทรแม่ครัวโทรเข้ามาได้เด้อค่ะ ผู้ใดซอยกำลังทรัพย์ที่ว่าเอาเอาเลขมีที่มาล่างหลักหน่วยล่างนี่เด้อค่ะ เด้อเพิ่นว่ามาหน่วยล่ะแต่ว่ามันหังมาสิบเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ที่ล่างเต็มๆเลยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อ่าอยากเข้ามาซอยแม่ครัวเพราะว่ากำลังทรัพย์ของแม่ครัวหน่อยเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ถึงเพิ่นเนาะค่ะ อ่าผู้ละห้าบาทสิบบาท ผู้ละร้อยสองร้อยก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้กำหนดว่าสิซอยกันเท่าไหร่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะเฮาบ่ได้ว่าเออเอามาเด้อผู้ละห้าร้อยผู้ละพันแม่ครัวบ่ได้ว่าค่ะ แล้วแต่กำลังทันเด้อค่ะ เด้ออ้าวโทรมาหาแม่ครัวได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด นี่คือเบอร์แม่ครัว ถ้าโทรบ่ติด บ่แม่ครัวบ่ทันรับเดี๋ยวแม่ครัวโทรกลับเพราะว่าบางครั้งก็โทรศัพท์ใส่งานอยู่เนาะค่ะเนาะเอ้า มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจแม่ครัวในเด้อคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ติดตามแล้วก็ได้ผู้กดกระดิ่งกดแชร์ให้แม่ครัวเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ อ่า ของเซียนโอ๋เลขเด็ดเด้อค่ะเด้อเอาว่ากูกับมันต้องหยมนี่ไปหำ <laughs> เซียนโอ๋เลขเด็ดเด้อค่ะอ่ะ ว่าสิแคปหน้าจออันให้มันน้อยลงผัดไปยุ้มอยู่กระดาษผมตักมันสิไปแคป <laughs> ขันบ่ว่าบังบองกะสิบ่แม่นแม่ครัวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเอาคลิปนี้สวัสดีค่ะ